อืม วิ่งอืม อืม มาแล้วครับมาแล้วครับ ใส่พอได้เลยครับเนี่ยกัดโหดครับ
โอเคครับนี่ก็ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วเดี๋ยว คงได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวเรามานับแต้มพร้อมๆกันครับว่า วันนี้ผมตกปลา ได้กี่แต้มครับ มานี่ครับ มาเลยครับนะมา เอาวันนี้อากาศร้อนครับคงจะมีปลาตายเยอะหน่อยนะ อากาศร้อนมากวันนี้ใส่กระสอบ นี่ครับนะ แต้มไม่รู้นี่ ปลาตายเยอะครับ ไปหมดแล้วไปหมดแล้วไปหมดแล้ว นี่ครับผม ก็ ออกหมายวันนี้ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับเก้าแต้มครับวันนี้ สุดยอดเลยครับวันนี้เก้าแต้มครับ นี่ครับ
สวัสดีครับผม ผมน้าหนุ่มครับ เจอกันที่หมายตกปลาครับ ก็หมายบ่อล้างครับ หมายนี้ ลองมาลุ้นกันว่า จะมีตัวให้ได้ชมหรือเปล่าครับ โอเคครับ
เฮ้ย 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 ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ เฮ้ยปลาอะไรวะ เอ้ยนี่ไงครับนะ นี่ไงครับดูสิครับกัดกี่รอบแล้วเนี่ยโอ้โหย บอกแล้วเออ กัดกี่รอบแล้วเนี่ย โอ้ยอยู่จนได้ครับ <coughs> เนี่ยหมายบ่อล้างครับ กัดจะสามสี่รอบ หืม ผลสุดท้ายได้ตัวครับ ครับเหยื่อสีเขียวครับ เนี่ยครับเต็มปากครับ เข้าเต็ม โอ้โห กัดอยู่สามสี่รอบ โอเคครับต่อต่อต่อครับ เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน อือนะโอ้โหมาอีกแล้วครับนะ โอ้โห อือ อือ วิ่งอือ อือ มาแล้วครับมาแล้วครับ ใส่พอได้เลยครับเนี่ยกัดโหดครับ โอ้โห นี่ไม่กลับบ้านแล้วครับนอนนี่แล้ว กัดดีอย่างนี้ อือ ได้เรื่องเลยครับนะเย็นเย็น เย็นได้เรื่อง เดี๋ยวอีกแต้มหนึ่งผมกลับบ้านแล้วครับ ก็เย็นๆแล้ว บ้านอยู่ไกลด้วย ขออีกแต้มครับเดี๋ยวกลับละ